กับทุ่งทานตะวันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเปิดเทอมใหม่ของกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุจากตำบลพลายชุมพล รุ่นที่ แปด นั่งนั่งรถรางครับชมทุ่งทานตะวันที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ ไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ก็อยู่ที่แปลงดอกไม้ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับก็มีการปลูกดอกไม้ไว้หลากหลายสายพันธุ์ที่จะเด่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวันเบ่งบานชูช่อนะครับ ตอนนี้ก็บานตั้งแต่ปีที่ผ่านมา หกเจ็ดถึงหกแปด นะครับ ในวันนี้เองกลุ่มนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุครับตำบลพลายชุมพลจำนวน สี่สิบ คน ได้นั่งรถรางนั่งชมทุ่งทานตะวัน พร้อมแวะรับประทานอาหารจากปิ่นโตครับที่หิ้วมา บางคนก็เดินไปถ่ายรูปทุ่งทานตะวันเพื่อจะไปฝากให้ลูกหลานได้ชมครับ
ทางด้านนางกิติมานกด่วนค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลวังทองก็ได้กล่าวว่าทางเทศบาลเนี้ยค่ะ ได้จัดประเพณีปีใหม่ต้อนรับประเพณีเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สิบ แล้วค่ะ และก็จะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยาวไปจนถึงช่วงวันเด็กแห่งชาติค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะทางเทศบาลก็ได้จัดเตรียมพื้นที่เฉพาะให้กับเด็กๆ กับกิจกรรมเสริมพัฒนาการต่างๆ ค่ะ เช่นการวาดภาพระบายสี การเล่นชิงช้า กิจกรรมสันทนาการต่างๆ ค่ะ รวมไปถึงชมทุ่งดอกทานตะวันร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ให้ได้มาถ่ายรูปมาพักผ่อนในมุมต่างๆ ค่ะ อีกทั้งค่ะยังเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวตำบลวังทอง ได้เข้ามาเปิดร้านค้าจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยว เป็นการอุดหนุนเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วยค่ะ